สวัสดียามเช้าครับป้อม เช้านี้ ฝนฟ้า เมฆบอกจะ ดูม่องคลำครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็ ประมาณสักตีสองตีสามนะครับฝนตกนะครับนะครับ ก็ตอนเช้าเนี่ยครับก็ รีบตื่นครับนะครับ มีความกังวลใจตรงไหนนะครับตื่นมาก็นึกถึงครับเมื่อคืน ปลายจันทร์ครับ พวกถึงถนนครับนะครับ พวกติดครับ ถนนนะครับก็เลยรีบมาดูครับนะครับรีบมาดูก็ช้างยังอยู่ปกติครับไม่ได้ ไป เอ่อ วัดนะครับ วัดช้างเมื่อคืนกลัวผิดพลาดครับกลัวจะถึงสายไฟไปดึงสายไฟนะครับก็โอเคครับเช้านี้ก็ไม่ผิดพลาดแต่ประการใดนะครับนะครับ นะครับ ตื่นเช้ามาครับนี่ไส้ครับผมนะครับ ก็แบบนี้ครับจะ ครับสวัสดีครับผมนะครับอ่านิสัยนะครับ ของผมนะครับของพวกเราก็คือ พยายามจะปลุก ซ่อนควานช้างนะครับ <coughs> ให้รู้จัก ตื่น เช้านะครับแล้วก็ มาดูช้างนะครับ มา ดูช้างแล้วก็มา ให้อาหารตอนเช้าก่อนนะครับซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตื่นมาก็ช้างอยู่ปกติก็ มาโยนหญ้าให้นะครับเพราะว่าตอนเช้าช้างตื่นประมาณสัก ตีห้าก็ตื่นแล้วครับนะครับแล้วก็มารอหญ้านะครับสวัสดีครับป๊อบนะครับมารอหญ้านะครับเพื่อที่จะให้เรานะครับให้อาหารเขาโยนโยนหญ้าให้เขานะครับเพราะว่าเขา หลำอยู่กับทีนะครับเออรู้นะครับเขาหลำอยู่กับทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเชือกสั้นนะครับเชือกสั้นแล้วก็ อยู่กับลักนะครับก็ต้องรีบตื่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในป่านะครับอยู่ในพื้นที่โล่งนะครับอยู่ในพื้นพื้นที่โล่งแบบนั้นนะครับก็ลัก โซ่ที่มั่นคงนะครับลอยยาวนะครับก็ไม่ต้องกังวลได้มากมายนะครับไม่ต้องกลัวว่าช้างจะไม่อิ่มนะครับ นั่นเมื่อคืนผมดูอยู่ว่าฝาไส้นะครับฝาไส้ อยู่ตรงโน้นแต่ว่าทำไมไม่เห็นช้าง ต้องใส่ลงข้างหลังครับลงป่า นะครับไม่ได้ยืนอยู่ข้างบน ครับเนี่ยครับก็ ชีวิตควานช้างครับนะครับลมแรงเช้านี้ครับนะครับ ลมแรง ก็ ตื่นมาก็นะครับมาดูช้างแล้วก็ ทำการบ้านโน่นนี่นั่นครับนะครับงานที่ต้องทำรุ่งเช้ามีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ นะครับดู booking นะครับดู booking ว่าวันนี้แขกไปเยอะอยู่ช่วงไหนนะครับนะครับงานที่ต้องทำจองโปรแกรมอะไรบ้างนะครับนะครับแล้วก็ ดู Facebook นะครับแล้วก็ <laughs> ดูช่อง YouTube changhai channel ครับดูเด็ดเพชรมันแล้วครับนะครับลุกกันกับงานนี้ครับนะครับ ก็ผมอยากเตือนว่า อยากให้ทุกคน พักผ่อนเสียบ้างครับนะครับอย่าไป อย่าไปซีเรียสอะไรนะครับ เอ่อ ผมก็ดูดูนะครับบางคอมเมนต์นะครับที่เมนเข้ามานะครับ ที่ว่ามาด่าว่าไอ้ไหนอ้วนอ้วนกระดอนั้นแล้วก็ว่าจะบอกว่าเอ่อ ไหนว่าเป็นตุ๊ดมั่งนะครับว่าผมนะครับเป็นตุ๊ดมั่งนะครับ เอ่อด่านะครับตานะครับมีอะไรคุยมาเลยนะครับ ซึ่งผมก็งงนะครับว่าผมมีอะไรต้องคุยนะครับผมไม่ได้มีอะไรต้องคุยเอ้ยมาเลยเอ้ยอะไรครับผมไม่ได้เอ้ยนะผมไม่ได้ดูเรื่องนะครับแล้วก็ยู่ๆเมื่อกี้นะครับพอมาดูเอ้า คอมเมนต์โดนลบไปแล้วนะครับมันหมายความว่าเพื่อครับผมอยากจะบอกว่า ให้พักผ่อนเสียบ้างครับนะครับให้พักผ่อนเสียบ้างนะครับนะครับทุกคนมีความสุขดีนะครับขอบพระคุณมากครับ ทุกคนทุกคนมีความสุขดีนะครับนอนรับฝันดีนะครับดูกับตาพูดดูเลยครับนอนนะครับแล้วก็ตื่นมาทำงานปกตินะครับงานของเรานะครับนะครับก็คือการเลี้ยงช้างการบริการลูกค้านะครับงานนะครับ ไม่ได้มาเดี๋ยวสร้าง กระแสนะครับให้ทุกคนแบบเอ่อดูดีให้ทุกให้ให้ช่องดูดีแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวขายของหรือว่า คุยไปคุยมาด่าคนโน้นด่าคนนี้นะครับด่าคนโน้นด่าคนนี้ต่างๆนานาด่า ไป ปรำปนานานะครับว่าให้ได้คนโน้นจมคนโน้นคนนี้นะแต่พอตบตายก็คือ ช่วย บริจาคอาหารสับปะรด อาหารช้าง สักรถไหมครับ <laughs> ไม่ใช่พวกเรานะครับไม่ใช่พวกเรานะครับนี่ไม่ใช่ช่องนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ช่องนี้แน่นอนนะครับพวกเราห้าซื้อเองนะครับห้าเงินนะครับ เงินที่ได้มาก็ผมคิดว่าเงินที่สุจริตนะครับนะครับ เงินที่ได้มาก็คือจ้างนำพังนำเร่งนะครับของ ควานช้างเจ้าของช้าง ของบริษัทนะครับของปางแล้วก็ การจ่ายจางนะครับในทางที่ว่าไม่ดูเป็นการทรมานนะครับนะครับ อยู่ในความที่เหมาะสมนะครับนะครับเนี่ยครับสิ่งที่ได้มาของพวกเรานะครับก็คือเงินจากตรงนั้นนำปักน้ำแรงของช้างนำปักน้ำแรงของคนนะครับเอามาเป็นค่าใช้จ่ายครับไม่ได้ว่ามาออกจองออกซื้อด่าคนโน้นด่าคนนี้จมคนโน้นจมคนนี้แล้วผลสุดท้ายก็คือก่อนจะปิดจอง ช่วยบริจาค ค่าจ้าง สักรถไหมครับ ช่วยบริจาค ดินทราย สัก สองคิวสามคิวไหมครับ <laughs> ไม่ใจพวกเรานะครับไม่ใจพวกเรากว้างกันได้ลูกนะครับ เพราะฉะนั้น พักผ่อนเสียบ้างครับนะครับกลางกลางกลางคืนนอนรับพักผ่อนเสียบ้างนะครับเหนื่อยนะครับงานนะครับนะครับไม่ต้องเอาเอ่อ มันสมองนะครับมาใส่ใจกับช่องเรานะครับจนมาเกินไปก็ได้ครับนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับสุขภาพนะครับเดี๋ยวนอนไม่หลับไมเกรนนะครับไปหาหมอลำบากมากมายแล้วนะครับนะครับงานการไม่ได้ทำนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็จะถามกันว่า <coughs> จะถามกันว่านะครับ ว่าช้างแต่ละเชือกกัน ที่ป้อมค่ายปล่อยกัน ถ้ามันดีแล้วทำไมต้องค่ายนะครับ นะครับผมอยากจะบอกว่า เวลาเราค่ายช้างแต่ละเชือกอะ โอกาสจังว่าเวลานะครับมันไม่ตรงกันไม่เหมือนกันนะครับนะครับ อย่างเช่นพลายงามนะครับยกตัวอย่างนะครับทิดไม้นะครับทิดไม้นะครับ ตอนนี้เป็นพระเอกในพระเอกเมืองสุรินทร์ไปแล้วนะครับพลายงามนะครับงาเริ่มยาวนะครับงอนบานสวยมาก ทิดไม้จะมี การดูแลช้างนะครับครอบครัวนะครับพื้นฐานที่ดีมากนะครับนะครับละเอียดรอบคอบยิ่งกว่าป้อมอีกนะครับนะครับ นะครับทิดไม้นะครับ แล้วก็แต่งช้างดีมากครับนะครับแล้วช้างดีนะครับช้างดีไม่มีข้อเสียอะไรเลยครับ แต่ว่าช่วงโควิดนะครับผมดูแลไม่ไหวนะครับช่วงนั้นที่ค่ายไปนะครับนะครับหายติดไหมนะครับ แล้วก็ลักษณะของช้างแต่ละเชือกไม่ต้องพูดถึงครับนะครับ ผมขัดมาแต่ละเชือกมันสุดเบอร์อยู่แล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปก็ได้ของนี้ครับแล้วก็ไปดูนะครับห้างช้างนะครับ ห้างช้างที่ว่า จะเป็นห้างมงคลนะครับเข้าลักษณะนะครับ โดนป่าต้มมาแล้วครับ นะครับไปดูห้างพลายงามเลยครับนะครับ คนห้างพลายงามจะข้าวแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับนะครับนั่นคือช้างห้างข้าวนะครับนั่นคือช้างห้างมงคลนะครับนะครับ นะครับลักษณะของห้างช้างนะครับไม่ใช่ห้างดำ เก้าสี่ห้าเซน เจ็ดแปดเซนสิบเซนเลยมาบอกว่าไปถ้าช้างห้างมงคลไม่จ่ายครับนะครับไม่จ่าย นะครับ ไปดูครับนะครับห้างพลายกัปตันนะครับ นะครับ ห้างพลายเอทีพัง เอ ที เอ็ม ตอนนี้ก็ไม่เท้าพลายงามไม่เท้ากัปตันนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นจางแต่ละเชื้อที่ป้องค่ายไปครับจางดีทั้งนั้นครับนะครับแต่ว่าก็มีบางเชื้อครับที่บอกว่าโอ้ยไม่รอดแล้วครับยอมนะครับค่ายแต่ก็ต้องบอกความจริงนะครับต้องบอกความจริงว่ามันวิ่งนะครับ มันวิ่ง มันไม่ให้ขึ้นคอ แล้วก็อยู่ด้วยความรักนะครับอยู่ด้วยความรักถ้าอยู่ไปก็คือช้างต้องเจ็บปวดปล่อยดีกว่า นะครับขายดีกว่าให้ไปอยู่สบายดีกว่าให้ไปอยู่กับงานที่เหมาะสมดีกว่านะครับ นะครับนี่คือพวกเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่ายิงฟื้นนะครับ สวัสดีครับผมยังยิงฟื้นนะครับช้างเจ็บไม่เจ็บเราก็ต้องเจ็บครับนะครับเพราะว่าต้องปลุกต้องปล้ำนะครับต้องทะเลาะต้องต่อสู้กันนะครับนะครับ เหมือนปลายกัปตันนะครับเหมือนเจ้าเนี่ยมึงว่าหัวครับนะครับกับเกลือออดนะครับนกปิตั้มนะครับ เจ้าของเฟซพลายเงินนะครับ ค่ายไปนะครับ กัปตันมันดุดันครับนะครับกับเพื่อนก็ตั้มนะครับกับเพื่อนก็แท่งนะครับกับช้างตัวเมียก็แท่งนะครับแท่งนี่ครับแท่งนี่ แล้วก็จำหม้อจำควานครับคนนกถ้าไม่ ไม่ชอบไม่รักนี่อยากเข้าไปกัปตันไม่ยอมนะครับ ยุบมันคอก็คือผ้าแท่งต้นไม้ผ้าแท่งฟอร์จูเนอร์ผ้าแท่งรถสิบล้อผ้าแท่งรถล็อกล้อหน้าพัดครับนะครับอยู่ไปอยู่ไปเนี่ย ผมใจไม่เท้านะครับ ผมใจไม่เท้าปลายกัปตันนะครับ นะครับแล้วก็ผมอยู่ในในเมืองนะครับนะครับในเมืองนะครับนะครับ ในเมืองนะครับในที่ชุมชนนะครับ ลุดตีนลุดมือนะครับ วิ่งนะครับไปชนบ้านชนรถผมเสียตังค์นะครับผมเลยไอ้เกลือวัดมันเอาไปเทียเกลือวัดนะครับนะครับ นะครับค่ายสองล้านให้เกลือครับนะครับปลายกัปตันนะครับ เหมือนกันครับนะครับตัวที่ค่ายไปตัวนั้นนี่ก็คือคุยนะครับของผีของเพื่อนนะครับทุกคนนะครับก็ทีมงานนะครับ ค่ายด้วยความจริงใจค่ายด้วยความรักกับค่ายด้วยที่ว่าไม่มาบอกว่าเออมึงเอาไม้กูแถวโน้นกูแถวนี้ไม่มีผลประโยชน์สำหรับเพื่อนนี่คือผมนะครับ นะครับผมพูดเรื่องจริงนะครับ บาทนึงก็ไม่คิดนะครับผมไม่เอา ที่ว่าสิ่งที่ว่าอยู่ได้ทุกวันนี้ครับครับเพราะความจริงใจนะครับความซื่อตรงความซื่อสัตย์นะครับบางคนกูไม่เอากูไม่เอาเงินกับมึงนะกูไม่เอาไม่เอาเงินไม่เอาตังค์แต่ว่าจริงๆพอรับร่างไปแทงแล้วสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับแสนถึงแสนนะครับไม่ใช่ผมนะครับนี่นะครับ ครับที่ค่ายไปกับเมืองของปีบ้าเหมือนกันกับตุงเกานะครับที่ว่าพูดนั่นครับ แกรักช้างมากนะครับที่ได้ค่ายไม่ใช่ว่าปล่อยเลยนะครับแล้วก็จ้างเงินมาเสียนี่ไส้เอาไม่อยู่นะครับซื้อมานะครับ พาเดินตามเดินกลางน้นนะครับต้องพายบนะครับนะครับพายบงายาวนะครับกลัวเพื่อนหลักตั้งงามั่ง ทำงานก็คือไม่อยากทำนะครับพอทำทีนี้ปุ๊บแกตามใจช้างเกินเรื่องของเรื่องกันแต่ถ้าว่าพอเราทรมานช้างมัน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 เป็นไปไม่ได้นะครับนะครับแต่ละเชื้อนี่คือพอเราห่วงช้างรักช้างไม่ห่วงไม่รักเนี่ยจะมายุ่งเนี่ยควานไม่มาที่เนี่ยแล่แล่ที่ครับนะครับนะครับ นะครับแล้วก็บอกว่าถ้ากล้องดีจริง ทำไมไม่เอาไว้ ก็มันดีไม่จริงไงครับ <laughs> ถ้าจะพูดนะครับก็มันดีไม่จริงไงครับที่ที่ที่เลี้ยงมันไปแล้วยังมันไม่เหมาะสมกับเรานะครับเหนื่อยนะครับผมบอกตรงลองไปเลี้ยงเองเลยนะคนที่พูดนั่น นะครับ เราไปจับเองเลี้ยงเองเลยนะเพราะพวกเรามันสัมผัสมาเองนะครับเราไม่ได้ให้ควานเลี้ยง นะครับเราไม่ได้จ้างเลี้ยงนะครับ แล้วก็รู้ว่านิสัย สันดานมันไม่ตรงกับเรานะครับ เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหม ยิ่งอยู่กับเราเรายิ่งเหนื่อยครับนะครับ ถอดโซ่ไม่ได้อยู่ๆวิ่ง พอถอดโซ่ปุ๊บเนี่ยคือไม่มีอาการไม่มีปีไม่มีครุยนะครับ หั่นตายให้แล้วก็พอเรียกมาขึ้นหัวขึ้นคอมามาเอาตะข้อไปเกี่ยวแบบนี้หั่นหัวนี่แล้วหั่นหัวนี่ทีนี้ปุ๊บพอยิงหั่นยิงไปกันเยอะยิงเข้าไปบุกยิงไปกันเยอะหั่นถ่ายนี่หั่นตัวนี่หั่นตัวนี่ไปเรื่อยๆเลยพอยิงยาบยิงไปเดินก้าวยาวยาวยาวพอได้จากว่าทุ่มเดียวไปแล้วพี่น้องวิ่งผมถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับลองเลี้ยงเองดูนะครับช้างที่ว่าคุณว่าว่าป้อมค่ายไป เอ่อเพราะว่าป้อมไม่คู่ควรกับมันเอ่อถ้าเขาทูดูนี่ไม่ใจทุ่งช้างมันคือสัตว์เดรัจฉานนะครับนะครับ นะครับ ทุกคนยอมเป้นะครับช้างวิ่งยอมเป้นะครับมีอะไรอะไรทั้งหลายอย่างที่ว่าต้องยอมนะครับกับช้างกันบ่อยากเก่ง นู่นครับตื่นแล้วว่ารุ้งนู่นครับเห็นไหมครับนู่นนู่นตื่นแล้วว่ารุ้งนู่นครับนู่นไปแล้วนู่นมาแล้วเห็นไหมครับ ครับ ฝนตกฟ้าร้องอ๋อนี่คือควานช้างครับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าหนังนะครับหนังยู่แล้วลุงเจ้ามาไล่สดมาตั้งกลองอยู่กับทีชีวิตเดิมๆอ่ะอย่ามาพูดนะครับนะครับควานช้างก็ตื่นไปตอนนั้นนักตอนไหนตอนไหนแล้วว่าเจ้านะครับนะครับ นะครับช้างวิ่งช้างเล่นลักนะครับนี่คือวิถีชีวิตช้างจริงๆช้างเล่นลักนะครับผมยอมเหมือนกันผมนะครับผมบอกให้ช้างไม่กินหญ้านะครับก็ยอมเหมือนกันนะครับหลายเรื่องหลายอย่างครับช้างล่อนะครับช้างล่อภาษาภาษาไทยเรียกว่าช้างล่อนะครับ ก็ยอมเหมือนกันนะครับ เก็ดเอวนะครับ ช้างล่อคือคือภาษากลางเรียกว่าช้างสะบัดนะครับช้างสะบัดขึ้นคอแล้วเวี่ยงตุ้มนะครับปอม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 จากเป็นบึ้มเดียวนะครับหนังไม่อยู่ครับนะครับไม่ต้องเก่งนะครับแล้วก็กว่าจะฝึกได้พอเปลี่ยนควานไหมก็เริ่มอาการเดิมนะครับกว่าจะเลี้ยงได้ครับเก็ดเอวนะครับนี่ครับสาเหตุที่ว่า ให้น้องไปบางเชือกนะครับนะครับบางเชือกก็ไม่กินหญ้านะครับบางเชือกมันวิ่ง บางเชือก สารพัดนะครับแล้วก็ปีบ้าแต่ละคนบางคนแกรักช้างเกินนะครับ เท่งช้างทำช้างที่ช้างนี่คือรูปเร็วรูปเล้านะครับเร็วไปจะพูดกันเอาความดีว่าช้างเป็นแพร่ไปจากตายนะครับ นี่ความ สกปรกของคนนะครับการสร้างภาพนะครับแล้วอยู่ๆผมไม่รู้อะไรนะครับในในช่อง YouTube ผมนะครับchanghai channel อยู่ๆแม่นด่าผมไอ้ไหนว่าว่ากระดอมั่งไอ้โน่นไอ้นี่มั่งกับตาตายผมมั่งประมาณนี้แต่พออยู่ๆเอา ลบแล้ว แล้วคลิปบางคลิปเหมือนกันครับนะครับนะครับไล่สดบางบางคลิปเหมือนกันอยู่ๆด่าผมเป็นดิบดีนะครับไม่รู้ใครต่อใครเมื่อผมไม่จะดูเรื่องอะไรที่ แล้วอยู่ๆผมก็เอาผมไปเอาภาพผมไปใน เฟซบุ๊ก ผมเข้าไปที่ประจานผมว่าผมเป็นคนแบบโน้นแบบนี้ไม่ดีแบบโน้นแบบนี้แต่อยู่ๆปุ๊บได้แค่ไม่ไม่ถึงวันหนึ่งคืนครึ่งคืนลบแล้วคลิปนั้น แต่ผมเจ้าของเจ้าของภาพ เจ้าของเสียงเจ้าของคำพูดนะครับ สิ่งของอาจารย์ ผมเจอ ผมต้องรีบบันทึกไว้นะครับเพราะเป็นสิ่งที่ว่า น้อยคนที่ว่าจะช่วยโปรโมทกันนะครับ <laughs> ผมต้องเก็บไว้นะครับนะครับซึ่งคุณจะลบหรือไม่ลบนะครับ ผมก็ไม่เกี่ยวกับผมแต่ว่า ผมดีใจนะครับนะครับที่ว่าผมเอามาแชร์มานะครับ กล้อง ที่ว่าคลิปตามโรงพยาบาลนะครับที่ว่าเอาไปพายไปไปไว้ที่เขามาทำรายการนะครับกล้องเอ่อเคยผมจำไม่ได้แล้ว แก่แล้วปะเนี่ย นะครับเห็นไหมผมเอามาแชร์ขึ้น หน้าเฟซผมนะเพราะผมประทับใจนะครับผมไปออกรายการนะครับ ก็คลิปต่างๆนะครับซึ่งใครจะเอาผมไปออกรายการหรือเอาผมไปประจานในต่างประเทศนะครับผมดีใจนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องบันทึกไว้นะครับถึงจะลบแล้วครับขอขอขอบพระคุณมากๆครับนะครับผมเก็บไว้นะครับเป็นเรื่องเรื่องว่าผมจะเอาเก็บไว้ในส่วนไหนผมจะเอาไปให้ใครนะครับให้ใครดู หรือว่าก็ออกมาในทางที่เสียหายนะครับ ก็ว่ากันต่อไปนะครับก็ว่ากันต่อไปไม่ว่าครับไม่ว่าเต็มที่ครับช่องนี้ครับนะครับ changhai channel นะครับนะครับเป็นช่องของคนรักช้างแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าอันไหนที่ว่าไม่เหมาะสม เข้ามาคอมเมนต์เตือนผมด่าได้เตือนผมเลยนะครับผม ทำเพื่อ ช่องนี้เพื่อ คนรักช้างแล้วก็คนที่มีจิตใจดีจิตใจงามที่ว่าไม่ซอกแซกไม่ต่อแล่นะครับไม่สับปรับนะครับ นะครับไม่ทำตัวเป็นซ้ำเปรียบปาเวซี่นะครับนะครับของคนทุกคนนะครับเข้าไปดูได้เลยครับนะครับเข้าไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้าไปเล่นเข้าไปได้ได้เลยครับแต่ว่าอย่าด่าเจ็บๆนะถ้าได้เรื่องจริงไม่หวาครับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้เรื่องไม่จริงนะครับมันเดี๋ยวย่ามกันเกินก็นะครับนั่นนะ จะโดน นั่นนะครับไปกับต้นสายก็ต้องลบคอมเมนต์นะครับผมก็ไม่ได้มากมายนะครับเพราะผมไม่เกี่ยวเพราะว่าทุกคนออกมานะครับมันต้องยอมรับกันได้นะครับในสิ่งที่ ดีแล้วก็ไม่ดีครับแต่ว่าเขามาว่าให้ร้ายในสิ่งที่ว่าเราไม่ไม่ไม่เป็นไปอย่างที่เขาพูดนะครับนะครับเพราะสุดท้ายเขาก็แพ้ไปไปเองเชื่อผมนะครับนะครับ นะครับช่องความบันเทิงถูกต้องครับสุดยอดแล้วครับนะครับมาเกลิกกันนี่ นี่ครับว่าเจ้า ยืนเล่ควังนะครับจางของมันจะคล้องอะไรนะ <laughs> ไอ้มึนต้องที่ว่าเดี๋ยวท่ามันว่าถ้ามาเดี๋ยวเม่นกันว่าถ้าข้องดี ถ้าข้องดี ข้องดีจริงค่ายค่ายเป็นน้อย บุญบารมีไม่พอ แล้วผมถามจริงนะเมื่อทุกคนพูดนะว่าพวกเราเลี้ยงช้างมาเละเละตั้งเละ กระเจียว ไม่แลนทีไม่คลิปทีนู่นครับตื่นมาว้า ตื่นมาลืมตาปุ๊บช้างเห็นเหลวเห็นช้างแล้ว แต่ถึงช้างดีไม่ดี คิดว่าพวกเราโง่ พอพิธาปุ๊บ ตา พ่อ ลุงนะนะเจ้า นี่พ่อมีค่ายเอ้จาง เหนื่อยแรงไงมันวิ่งแรงไง ไม่ขึ้นคอ เลื่อยแรงลำบากแรงนี่ มันถึงหันปุ๊บทันที เออ มึงค่ายทำไม ช้างลักษณะมันดีอ่ะมึงเลี้ยงไว้เฉยๆกับบ้านเราเลี้ยงได้ครับนะครับ เราเลี้ยงได้ผมบอกเลยเราไม่จำเป็นต้องมีขาชายจ่ายที่ว่าข้อบริจาคข้อขาช้างช้างที่ปักใต้เห็นไหมครับดูกับธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดมันดีจริงอ่ะ นะครับทุกคนบอกเลยเอามานี่กูเลี้ยงเองแต่คนมีเยอะแยะมากมายนะครับคนจีเลี้ยงช้างเอามานี่กูเลี้ยงเองเอามานี่กูไว้บนส่วนกูเออเอามานี่กูว่าปล่อยใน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 บ้านเมื่อคลองมั่งนะครับบนเนื้อคลองมั่งบนป้าบนหน้าบนร้ายมั่งนะครับนะครับ แต่ว่าปกครองมันไม่ดีอะครับเกี่ยวกับค่ายไปแล้วก็คุณที่พูดกันเนี่ย เข้ามาในวงการช้างมาด้อยเพิ่งมาแต่ว่าเออเอาผอนเลยในเปล่า ขวดนม ขวดนมอย่างติดอยู่ในเปล่าเลยแม่แม่แม่ชงนมให้มาแล้วก็ไปดูดดูดนมด้วยดูดนมไปด้วยแล้วก็พูดเรื่องจางเลี้ยงจางไปด้วยเหรอ <laughs> อ่ะใช่มันใช่เหรอครับ <laughs> มันใช่เหรอเก็บนะครับวงการช้างเพิ่งเข้ามาเนี่ยแต่ว่านี่ครับนะครับ แล้วก็มาเดียวพูดมาโจมตีคนที่ว่าเขาอยู่ในวงการวงการช้างมานมนานแล้วนะครับ มันใช่เหรอเก็บ <laughs> ฝักป้อนเนี่ยบ้างกับฝักป้อนเนี่ยบ้างนะครับผมผมแนะนำนะครับฝักป้อนเนี่ยบ้างนะครับเดี๋ยวจะสมองจะเบลอเดี๋ยวจะจะคิดงานไม่ออกนะครับว่าลุงเช้าเนี่ยจะ รับบริจาคได้ดีนะเดี๋ยวให้ใครเป็นสะพานบุญอะไรดีนะครับต่างๆนานาครับบอกแล้วว่าแต่ละช่องนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ช่องนี้ยันบอกแล้วว่า ช่องของทุกคนครับนะช่องของคนรักช้างนะครับไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับแล้วก็จะอัพโหลดลง ช่อง YouTube อีกทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำเพื่อผลประโยชน์นะครับ ก็ไล่ลงช่องเลยครับนะครับอะไรมากมายนะครับแต่ว่าพอแล้วช่องนี้เพื่อความบันเทิงเพื่อความรักช้างครับไม่เน้น ผลประโยชน์ของเราก็คืองานที่สุจริตนะครับช้างให้ครับนะครับ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นะครับให้อาณาบริเวณอาณาจักรแถวนี้นะครับพื้นที่นะครับให้พวกเราได้พักพิงอาศัยให้เขาได้หลำในพวกนะครับได้มีอิสรภาพนะครับ ในรูปแบบของช้างบ้านนะครับนะครับ ผิดพลาดประกาศได้ผมบอกเลยว่าผมกลับก็ไปด้วยแต่ว่าไอ้คนที่มากล่าวอ้างผมนะครับ มันน่าจะลอกกลับแล้วบอกเลยว่า พอกล่าวอ้างปุ๊บนะครับเอ่อออกคลิปไปก็ลบทิ้ง เอ่อคอมเมนต์มาก็ลบทิ้งนะครับแล้วผมถามว่าเคยจริงเคย ไม่จริงกันเนี่ย งงอะไรวะนะครับมึนนะครับ <laughs> โอเคครับ เห็นจางแล้วอ่านะครับกินยาดูยาลักษณะการกินแล้วนะครับจางอิ่มนะครับ สายไฟ ดึงไม่ถึงนะครับเดี๋ยวก็ควานเหมาครับนะครับ แล้วก็ไปตัวอื่นกับแล้วเราครับไปตัวอื่นกับแล้วนัวปลาต้มเหมาเหลียวปลายมาริโอ ฝากขึ้นผสมพันธุ์นะครับช้าๆครับปล้ำกันต่อนะครับวันดอตองดอถ้าอย่างถ้าสดนะครับ ก็พนักงาน มาเกินนะครับ ก็ให้เขาขึ้นเช้าเย็นครับนะครับปล่อยขึ้นเช้าเย็นแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูเขาไม่มันก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเขานะครับก็ วันละครั้งนะครับหรือว่าบางทีก็จงปักป้อนก็ให้เขาปักป้อนครับกับไม่ได้บังคับขึ้นนะครับนะครับ แต่ผมพูดแบบนี้เดียวข้ามาแล้วแหน่จริงมึงเออปันนนปันเนด้วยนะ ก็ก็เวลานมมดอ่ะ ก็ชงนมกินก่อนก็ได้ถ้าคุณคิดนะครับแล้วนอนพักผ่อนนะครับเด็ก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 อมนิ้วเด็กเอ่อ ยังไม่ยังไม่ย่านมที่นะครับแล้วก็ แล้วก็นอนพักผ่อนก่อนนะครับ นะครับอยากจะบอกว่า เด็กเมื่อวานซืนในวงการช้างนะครับนะครับ เพราะแล้วช้างถ้าเกิดว่า มีลักษณะดีจริงนะครับพวกเราไม่ค่ายนะบอกแล้วแล้วก็ <laughs> พลัดเลี้ยงกันเลี้ยงคนนี้ครับนะครับแล้วก็ไม่ได้มาเซลซันเนอร์เคยให้มาอะไรบุญวายนะครับเพราะว่ามันเสริมสร้างบารมีเรานะครับนะครับ ถึงเวลาเขาไปเขาไปเองครับนะครับนะครับถึงเวลาเขาจะไปเขาไปเองครับนะครับไปอยู่ในสิ่งดีเองครับไม่ต้องมาเดี๋ยวซันเนอร์นายครับนะครับของผมของดีนะครับวันนี้นะครับสังคมเขาเองครับนะครับ <laughs> โอเคครับนะครับเดี๋ยวได้เวลาแล้วครับเดี๋ยว booking เข้ามานะครับตัวซับไม่ได้ว่างไม่ได้ไลฟ์สดกันนะครับเดี๋ยวก็มีสายสดเข้ามาเนี่ยครับผลงานคือตื่นเช้าดีที่สุดนะครับชีวิตคนเลี้ยงช้างครับครับสู้ๆนะครับ พักผ่อนซะบ้างนะครับเด็กเมื่อวันซืน ไอ้ยา ไม่น่าเลยสวัสดีครับ
Changhai Channel.